ผู้ป่วยวางฝ่ามือระนาบลำตัว โดยให้นิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นข้างบน ข้อศอกเหยียดตรง และค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ แขนชิดหู จากนั้นค่อยๆวางแขนกลับสู่ตำแหน่งเดิม เรามาทำพร้อมกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ หงายฝ่ามือ ค่อยๆงอข้อศอกทั้งสองข้าง เอามือแตะไหล่ เรามาทำพร้อมกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ เอามือสองข้างประสานกันยืดข้อศอกให้ตรง ค่อยๆเหวี่ยงแขนไปด้านที่แข็งแรง เฉียงขึ้นเล็กน้อย จากนั้นกลับเข้าสู่ท่าพักค่ะ ทำพร้อมกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ วางฝ่ามือระนาบลำตัว หงายฝ่ามือขึ้น สลับกับคว่ำฝ่ามือลง ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ วางฝ่ามือระนาบลำตัว กำมือให้แน่น สลับกับแบมือออกให้สุด เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ ท่าต่อไป ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง ค่อยๆยกสะโพกขึ้น ค้างไว้ 3 วินาที แล้วค่อยๆวางสะโพกลง ผู้ดูแลควรระวังไม่ให้ผู้ป่วยวางสะโพกลงแรงจนเกินไปนะคะ ในท่านี้สามารถนำลูกบอลหรือหมอนให้ผู้ป่วยหนีบด้วยข้อเข่าทั้งสองข้าง เพื่อเพิ่มการควบคุมข้อเข่าให้ดียิ่งขึ้นได้ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น กางแขนออกจากลำตัว บิดสะโพกไปด้านตรงข้ามกับด้านที่อ่อนแรง พยายามให้เข่าชิดเตียงมากที่สุด จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำพร้อมกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ ท่าต่อไป ตะแคงตัวโดยทับด้านที่แข็งแรง งอเข่าด้านที่แข็งแรง ด้านอ่อนแรงเหยียดขาตรง ค่อยๆกางขาขึ้น และค่อยๆวางขาลง เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนคว่ำ งอเข่าเข้า และเหยียดเข่าออก เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ ชันข้อศอกขึ้นจากท่านอนคว่ำ ทิ้งน้ำหนักลงที่ข้อศอกทั้งสองข้าง ค่อยๆเอียงตัวเพื่อลงน้ำหนักที่ข้อศอก ซ้าย ขวา สลับกัน พร้อมกับพยายามทรงตัวให้นิ่ง ทำพร้อมกันนะคะ นับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 ครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13 ครั้งที่ 14 ครั้งที่ 15 ครั้งที่ 16 ครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ครั้งที่ 19 และครั้งที่ 20 ค่ะ